วไปพุ่นค่ะ ผักเสี้ยน หลายคัก อันนี้เขาเรียกว่าผักเสี้ยนมาเฮ็ดส้มผัก งามคักสะออนผักเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงผักของสวีเดนเด้อจ้ะ ช่วงเก็บผัก ต่อไปก็พูดแล้วสิเข้าหน้าเห็ด ผักชนิดนี้เขาเรียกว่าผักชีล้อมนะ เอาไปอ่อมก็ได้จ้ะ เอาไปลวกกินก็ได้เด้อผักชีล้อมจะเกิด งามเลยค่ะ ผักชีล้อม นี่ เอาหมูอ่อนๆมันจังซี้ ชีล้อมนี่ เป็นจังซี่ ผักชีล้อมเอามาอ่อมก็แซ่บ เอามาลวกก็แซ่บค่ะ เอามาใส่ลาบใส่หยังก็ได้ ผักชนิดนี้เขาเรียก ผักตำแย เขาก็บ่รู้ว่าผักสวีเดนเขาเรียกว่าอิหยัง ส่วนมากคนสวีเดนจะเอาไปเฮ็ดอันสลัดเด้อจ้ะเด้อ มือไปจับบ่ได้เด้อค่ะมือเปล่าๆเฮาไปจับจังซี้มันสิคันเด้อค่ะ ต้องใส่ถุงมืออัน เด็ด ชนิดนี้ก็กินได้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นฝรั่งคนไทยก็เอาไปลวก กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ค่ะ ผักตำแย ไปจับนี่คันมือขนาดค่ะบ่คันละเจ็บเดียดๆได้ล่ะค่ะ ส่วนมากฝรั่งเขาเจ้าเพิ่นเอาไปเฮ็ดสลัดค่ะ สงสัยมันสิแก่แล้วมั้งแบบนี้นะแก่แล้วค่ะ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเอ๋ยมางามให้งามขาด อันนี้ข่อยบ่รู้ว่าแม่นอิหยังเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่ากินได้บ่กินได้บ่รู้ฮู้แต่ว่าดอกไม้งาม คล้ายๆกับต้นบัวบกว่ะ เนี่ย งาม งามคักงามแน่ ต้นหยังผู้ใดฮู้ก็บอกข่อยได้เด้อ เนี่ย คล้ายๆกับต้นหยังน้ออัน ผักอีหยังล่ะ ที่เขาเจ้าเพิ่นว่ากินได้นะแต่ว่าข่อยยังบ่ซ้ำลองเอามากิน มึงดู มันอยู่กับแม่น้ำน้ำไหลผ่านมา งามคักงามแน่ พี่น้อง งามๆค่ะถ่ายมื้อนี้เป็นถ่ายวิวผักให้เบิ่งได้จ้ะผักหลายชนิดจ้า เดินไปเดินมามาพ้อหนูตายพี่น้อง หนูตาย อยู่สวีเดนก็มีหนูให้เด้อค่ะเด้อ มีหนูอยู่ แต่แห่งบ่มีหลายปานใด แนะนำผักอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะ เป็นผักกูดชนิดหนึ่ง มันมีชื่อของมัน ข่อยลืมชื่อเด้อ ผักกูดชนิดนี้มันสิบ่ได้อยู่เป็นกอ เป็นกลุ่ม มันสิอยู่แบบต้นไผต้นมันจ้ะ ผักกูดชนิดนี้กินได้ แต่เราต้องลวกเด้อค่ะ ลวกเลยละ ลวกจักสองสามน้ำนะ กินกับป่นกับแจ่ว เอาไปผัดก็ได้จ้ะ นี่ผักกูดชนิดนี้ นี่แบบนี้ค่ะ สามารถกินได้ แต่ว่ากินหลายบ่ดีปานใดเด้อค่ะ ผักกูดชนิดนี้ อีกผักกูดแบบหนึ่งนั่นกินบ่ได้ เดี๋ยวจะให้เห็นดอกค่ะว่าเป็นแบบใด นี่ แม่นะ มาแนะนำอีกผักกูด ผักกูดชนิดนี้กินไม่ได้นะคะ มันจะเป็นขนอยู่ไหนบ้า ขนแล้วก็เป็นกลุ่ม เป็นกอบักใหญ่ นี่ผักกูด ผักกูดชนิดนี้เป็นพิษเด้อจ้าเด้อ เอามากินมาแกงมาเก็บมาหยังก็ได้ อย่าเอามากิน กินไม่ได้ค่ะ ผักกูดอันนี้กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นพิษเด้อค่ะ มันจะเป็นกอแบบนี้ เป็นขนจั่งซี้ค่ะ นี่ผักกูดเป็นพิษ มีพิษจ้า พุ้น มันจะอยู่ตามจั่งซี้ นี่ กินไม่ได้นะคะ ผักกูดจั่งซี้ อย่าไปเอามันมากิน นี่ผักกูดแบบนี้เป็นพิษ กินไม่ได้ค่ะ อย่าไปเก็บมาได้ค่ะเด้อ อันนี้เป็นกลุ่มเป็นกอ มีขนจั่งซี้ กินบ่ได้ อันตรายจ้า นี่ ท้ายคลิปนี้สิมาเสนอ นี่ ดอกผักกุมค่ะ ดอกผักกุมงามๆ ค่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้เด้อค่ะ มาลวกกินกับแจ่วก็ได้ กับป่นกับแจ่วก็ได้ค่ะ นี่ ต้นมันสิกากซากพุ้น ต้นมันต้นบักใหญ่ เอาเก็บดอกมัน มาลวก มาผัดก็ได้ค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ นี่เขาเรียกว่าผักกุมค่ะ ผักกุมสวีเดน นี่ นี่ ผักกุมค่ะ นี่ เห็นบ่ งามๆ ค่ะ ผักกุมงามค่ะ มีเยอะเลยค่ะ หลายๆ ต้นเลยอยู่นี่ หลายโพด เรื่องผัก บ่ต้องไปซื้ออยู่ร้านค้าเด้อค่ะ นอกจากหมู่ผักที่เฮาที่จำเป็นที่ว่ามันบ่มีสินะ นี่ อันนี้เสนอแนะนำผักกุมอีกชนิดหนึ่ง เอามาผัดก็ได้ ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ค่ะ ผักกูม เบิ่งป่าผักชีล้อมพี่น้อง อันนี้อันต้นตำแย พุ่น เยอะเลย พุ่น ผักชีล้อม น้องเอ้ย ผักบ่อึดบ่อยากในสวีเดน อันนี้เขาเรียกว่าต้นดอกฟันสิงโต ดอกมันนี่ ดอกอันนี้ เอามาเฮ็ดอันชาค่ะ เอาไปตากแดด แล้วก็มาต้มน้ำ เป็นดื่ม เป็นชา เป็นที เขาเรียกว่าที เอามาเป็นผักสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ต้นใบมันก็กินได้เด้อค่ะเด้อ นี่ ต้นฟันสิงโต นี่ มันจะเป็นจั่งซี้ ดอกเอามาเฮ็ดเป็นอันดื่มเป็นชาได้ค่ะ นี่ สรรพคุณเยอะเลย เป็นยา เป็นใบเป็นหยัง เอามาลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ค่ะ ต้นฟันสิงโต ฟันสิงโต นี่ จักกะเจ้าซื้อได้มาแต่ไส ข้อยก็ได้มาจากผู้เพิ่นอยู่เมืองไทย คนไทยในสวีเดนเพิ่นตั้งมาเนาะ ก็เว้าตามเพิ่น อันใดกินได้เฮาก็บอกกัน อันใดกินบ่ได้เฮาก็แนะนำกันค่ะ มาเบิ่งป่าผักหนอกพี่น้อง นี่ ผักหนอก หลายโพด นี่ผักหนอกเด้อค่ะเด้อ เขาเจ้าเพิ่นเอามาลวก เอามากินดิบก็ได้ค่ะ กินกับป่นกับแจ่ว อันนี้มันเป็นดอกแล้วนี่ แต่เป็นดอกบ่ต้องไปเก็บมันมากินเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะผักสวีเดน ถ่ายคลิปซะ ถ่ายคลิปให้ฮู้ให้เห็นผักสวีเดนมีหยังแน่เด้อค่ะเด้อ เอาส่ำนี้เด้อค่ะ เรียนรู้ไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย